ครับอยู่ในฐานนี่ก็เป็น ค่ายสราชวงศ์ครับ นี่ครับเป็นบั้งสุดท้ายนะครับสำหรับบุญบั้งไฟแสนค้อวังครับ ทีเด็ดครับทีเด็ดของสนามครับบั้งสุดท้ายครับ สิพาพี่น้องไปชมไกลๆครับเบิ่งครับ เป็นบั้งสุดท้ายนะครับสำหรับทีมงานสราชวงศ์ ทีเด็ดของสนามครับค่ายใหญ่เลยครับ พาพี่น้องติดตามกันครับสำหรับทีมงานสราชวงศ์
ฝากไปฝากไปผู้ใดไปตีฝากไป ฝากไปผู้ใดไปตี
ทีเด็ดของสนามครับ
ไอ้บ่ไป ไปบ่ไปผมบ่ไปผมบ่ไป ผู้ใดก็ได้ มีบั้งไฟจุดถวายนะครับ ราคาสร้าง
เดี๋ยวเรามีคนงานเขามาหาเนี่ยเหรอ
ไอ้ทีมงานเขาไปได้บ่
หลวง ซิกทอกซิงยังมันนี่ในจักบึด อยู่ไสล่ะ กลับแล้วบ่ ซิกทอกซิง มาผ่านออกไปแน่บึดหนึ่งมีแนวจะปรึกษา กลับแล้วบ่ โอ้ยไปบ่
ถวาย
โอ้ แทนเช็คทางเด็กทีมงานเขาอยู่นั่น ปอธนวัฒน์ในบ่อบางหนึ่งมือนี่อยู่นี่มี15หนึ่ง ทราบแล้วอยู่นี่กำนันอยู่นี่บนอย่างเอาไปจุดบางหนึ่ง เช็คเลยหรือเอาไปเลยบอก
โลเอาไปเลย
โอเครับทราบ
กูอนุมัติเอง
หนุ่มสวนยางเด้อใส่ซื้อไป
รอด กูแจ้งบอร์ดบริหารแล้วเอาไปเลย ขันบ่ได้คุยใจเองค่าตัว
ยัดต่อแล้วครับ
เชิญโอ้ย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ให้มันหูสะอาดคนนะ
เขียวว่าสุดยอดได้เขียวว่า
ถอยออกมานะครับถอยออกมาครับ
ใจถึงพึ่งได้วะครับ
มึง จำไม่ได้กูจะลงสอสอได้นี่ ใจถึงพึ่งได้ มือนะครับมือพี่น้องที่ได้ชมบทบาทของปอธนวัฒน์นะครับอีกหนึ่งบั้งนะครับนนทินีนนสมบูรณ์ แต่มันมี15ก็เป็น16ไปเท่านั้นละที่รอด อย่าไปขึ้นยาก
นะเบิร์นเป็นวันนี้วันอาทิตย์นะเบิร์นวันจันทร์กับคือสีบอ พี่น้องเพื่อนมาแท้นะครับกับประเพณีก็คงจะ ลดลงไปแล้วนะครับทางฝั่งยโสธร เอากลับไปเสวนากันกับไปทางเราเห็นต่อไปนะครับประเสริฐกลุ่ม นะครับพอกันคือเก่า แต่วันนี้ขอบคุณนะทีมงานผู้ประสานงานประเสริฐกลุ่มนะครับทอดประปา บ่ธรรมดานะครับบอกว่าเป็นนายกบ่ธรรมดาเป็นทำนองข้องธรรม บ่เป็นว่า
ทีเด็ดของสนามบั้งสุดท้ายครับของรายการครับ
มนุษย์ทอไปสั่น หลายบาทเติมตะเศร้านะครับ
ที่อำเภอ คอวังจังหวัด
สุดแล้วบอกไว้จังบ่ผ่านนะครับ
ยโสธรครับ นี่ครับเป็นทีมงานส.ราชวงศ์ครับ
คุยกันเลยนะครับเด้อนี่ทีมงานสราชวงศ์นะครับ เบิร์นเขาโนนสมบูรณ์นะครับกดดันรอบๆเมียนคือกันนี่แหละ ไปเมื่อวานนะครับสถานที่เมื่อวานจะโอเคแต่ใดนะครับเพราะว่าเพิ่นสิตัดต้นยูคาออกให้เบิด วันนี้เพิ่นคุยกันแล้ว เอาเสวนากันนะครับถ้าบอกน้องคาตุเลียนเบิ่งกันนะ เป็นทีมงานสราชวงศ์หมานไผหมานมัน ผู้ใดที่ได้ บอกน้องไปฝากลูกฝากเมียฝากลูกฝากผัว ว่าสิผ้าวีไอ้ว่าสิผ้ากิกแวะแน่ลงไปกับซาบาดนี้เลยสิบ่ได้แวะ พี่เลี้ยงสตอสายไฟขั้นตอนสุดท้าย คุยเลยนะท่านเด้อ คุยเลยนะครับสราชวงศ์ทอง ในงานประเพณีของเทศบาลอำเภอพะวัง ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆปฏิงานจบโชคดี3 2 1ไป โอ้ นะ เป็นสำคัญพี่น้อง